เรื่องที่ผมเล่าต่อไปนี้นี่คือเคล็ดลับสำคัญนะครับของการลงทุน ลงทุนยังไงดีนะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงๆสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมโจจาก Wealth Academy ครับ มีน้องๆหลายคนมีคำถามจากการลงทุนมาเยอะมากครับว่าลงทุนยังไงดีนะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงๆ ถ้าผมจะตอบคำถามนี้ครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยก็คือเรื่องของ risk and return นะครับ เรื่องของผลตอบแทนกับความเสี่ยง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการคาดหวังผลตอบแทนที่สูงนะครับ แปลว่าความเสี่ยงก็จะสูงตามมาครับ ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังผลตอบแทนที่ต่ำความเสี่ยงก็จะต่ำตามมาเช่นเดียวกัน ความเสี่ยงที่ต่ำเช่นอะไรครับ ลงทุนตราสารหนี้ลงทุนพันธบัตร อันนี้เป็นพวกผลตอบแทนที่ต่ำและความเสี่ยงต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นลงทุนในหุ้นตราสารทุนพวกนี้ครับ ผลตอบแทนก็สูงขึ้นแต่มีความเสี่ยงสูงขึ้นครับงั้นการที่เราจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยนะครับ นอกจากเราเข้าใจเรื่องของผลตอบแทนความเสี่ยงแล้ว จริง ๆ แล้วเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนครับ เราต้องกลับมาดูที่ตัวเองครับ การบริหารการเงินหรือการวางแผนการเงินเนี่ยคืออะไรครับ จริง ๆ แล้วการบริหารการเงินหรือวางแผนการเงินเนี่ยมันคือการบริหารคุณภาพชีวิตของเรานะครับ เพื่อที่จะรักษาคุณภาพชีวิตของเราในอนาคต หรือยกระดับคุณภาพชีวิตของเราในอนาคตไปครับ ดังนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณภาพชีวิตของแต่ละคนที่ทุกคนฝันไว้เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นมันคืออะไร ถ้าจำกันได้ ผมบอกว่ามันเริ่มต้นจากการวางแผนตามหลัก SMART นะฮะ วางแผนตามหลัก SMART เพื่อให้เป้าหมายชัด และจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการจะไปคืออะไรครับ จากที่กล่าวไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับของการลงทุนนะครับคือน้องๆทุกคนต้องเข้าใจตัวเองครับว่าตัวเองมีเป้าหมายอย่างไร อยากมีคุณภาพชีวิตแค่ไหน หลังจากนั้นต้องมาหาผลตอบแทนกับความเสี่ยงของการลงทุนที่ตัวเองยอมรับได้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อทำให้เราเนี่ยไม่ต้องวิตกเกินไป เพราะหากถ้าเราวิตกเกินไปโอกาสที่เราจะลงทุนอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะมีน้อยนะครับ หรือถ้าหลวมเกินไปสบายเกินไป ก็อาจจะทำให้เราไม่บรรลุเป้าหมายได้นั้น 2 อย่างนี้ครับเรื่องผลตอบแทนความเสี่ยงและก็การเข้าใจตัวเองเนี่ยจะเป็นตัวประสานทำให้เราสามารถเลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเองได้ และทำให้เราสามารถที่จะลงทุนอย่างต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้โอกาสการบรรลุเป้าหมายของเราเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่านะครับเรื่องที่ผมเล่าต่อไปนี้นี่คือเคล็ดลับสำคัญนะครับของการลงทุน ต่อไปนี้คงจะไม่มีใครที่จะคาดหวังผลตอบแทนสูงๆนะครับสิ่งที่เราต้องคาดหวังแทนคือผลตอบแทนที่เหมาะสมกับการยอมรับความเสี่ยงของเรา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับหลังจากนี้พวกเราอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปของผมนะครับจะมีเทคนิคการลงทุนต่างๆ มานำเสนออย่างเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ